นำเสนอกลยุทธ์การตลาดของสตาร์บัค ความหมายกลยุทธ์การตลาดของสตาร์บัคหมายถึงแนวทางและวิธีการที่สตาร์บัคใช้ในการดำเนินธุรกิจ เพื่อดึงดูดลูกค้า สร้างมูลค่าให้กับแบรนด์ และรักษาความสัมพันธ์กับลูกค้าในระยะยาว โดยมุ่งเน้นการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้ามากกว่าการแข่งขันด้านราคา กลยุทธ์การตลาดของสตาร์บัคมีเป้าหมายเพื่อสร้างความแตกต่างจากคู่แข่งและทำให้ลูกค้ารู้สึกผูกพันกับแบรนด์
สตาร์บัคมีรูปแบบการดำเนินธุรกิจที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งช่วยให้สามารถขยายสาขา สร้างความแข็งแกร่งให้กับแบรนด์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การดำเนินธุรกิจแบบบูรณาการ สตาร์บัคดำเนินธุรกิจในรูปแบบร้านกาแฟที่เป็นเจ้าของเองและแฟรนไชส์ ซึ่งช่วยให้สามารถควบคุมมาตรฐานการให้บริการและคุณภาพของผลิตภัณฑ์ได้ และการเลือกทำเลที่ตั้ง ร้านสตาร์บัคตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีศักยภาพสูง เช่น ย่านธุรกิจ ห้างสรรพสินค้า และสนามบิน ปัจจัยที่ทำให้กลยุทธ์ประสบความสำเร็จ 1. แบรนด์ที่แข็งแกร่ง 2. ประสบการณ์ลูกค้า 3. คุณภาพสินค้าและการสร้างสรรค์เมนู 4. โปรแกรมสมาชิกและเทคโนโลยี 5. การขยายสาขาและปรับตัวตามวัฒนธรรม 6. ความยั่งยืนและความรับผิดชอบต่อสังคม ส่วนปัญหาแม้ว่าสตาร์บัคจะเป็นแบรนด์กาแฟระดับโลกที่ประสบความสำเร็จ แต่ก็ยังเผชิญกับปัญหาหลายด้านที่อาจส่งผลกระทบต่อธุรกิจได้ 1. การแข่งขันที่รุนแรง การตลาดกาแฟมีการแข่งขันสูง โดยมีแบรนด์คู่แข่ง 2. ราคาแพง กาแฟของสตาร์บัคมีราคาสูงกว่าคู่แข่ง ซึ่งอาจทำให้ลูกค้าบางกลุ่มหันมาใช้บริการร้านที่มีราคาถูกกว่า 3. การรับรู้ด้านสิ่งแวดล้อม แม้สตาร์บัคจะพยายามลดขยะพลาสติก และส่งเสริมความยั่งยืน แต่ก็ยังถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการใช้ถ้วยแบบใช้แล้วทิ้งจำนวนมาก และปัญหาด้านแรงงานและสวัสดิการพนักงาน มีรายได้เกี่ยวกับปัญหาการดูแลพนักงาน เช่น ค่าแรง สวัสดิการ และชั่วโมงทำงาน 5. การขยายตัวที่มากเกินไป การเปิดสาขามากเกินไปในบางพื้นที่ทำให้เกิดปัญหาการกินส่วนแบ่งลูกค้าของตัวเอง 6. ปัญหาภาวะเศรษฐกิจ ภาวะเงินเฟ้อและต้นทุนวัตถุดิบที่เพิ่มขึ้นส่งผลให้ต้นทุนการดำเนินงานสูงขึ้น สรุป สตาร์บัคเป็นแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จด้วยกลยุทธ์การสร้างแบรนด์ การให้บริการที่ดี และนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตาม บริษัทต้องเผชิญกับความท้าทายจากการแข่งขัน ปัญหาสิ่งแวดล้อม และต้นทุนที่เพิ่มขึ้น การปรับตัวให้เข้ากับพฤติกรรมผู้บริโภคและแนวโน้มการตลาดเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้สตาร์บัครักษาความเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมต่อไป